ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเจาะลึกมหากาพย์ความขัดแย้ง ที่กินเวลานานกว่า 100 ปี เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้ ไม่ใช่เสียงจากประวัติศาสตร์ที่ไกลตัว แต่มันคือเสียงปืนใหญ่ที่ดังกึกก้องเหนือเทือกเขาพนมดงรัก เมื่อไม่ถึง2 ทศวรรษที่ผ่านมา พรมแดน เส้นสมมุติที่มนุษย์ขีดขึ้นบนผืนโลก เพื่อแบ่งแยกเราออกจากเขา แต่สำหรับประเทศไทยและกัมพูชา เส้นพรมแดนเหนือปราสาทหินโบราณแห่งนี้ กลับกลายเป็นรอยร้าวที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจของคนทั้งสองชาติ ปราสาทพระวิหาร สถาปัตยกรรมขอมอันรุ่งโรจน์ที่สร้างขึ้นบนหน้าผาสูงเสียดฟ้า เพื่อเป็นที่สถิตของเทพเจ้าตามคติพราหมณ์ฮินดู กลับถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสมรภูมิเลือดในยุคสมัยใหม่ ทำไมพื้นที่เพียง 4.6 ตารางกิโลเมตร ที่แทบจะไม่มีใครอาศัยอยู่ ถึงมีค่ามากกว่าชีวิตของทหารหาญทำไมคำตัดสินจากศาลยุติธรรมระหว่างประเทศณกรุงเฮก ถึงกลายเป็นบาดแผลที่คนไทยหลายชั่วอายุคนมิอาจลืมเลือน และทำไมแผนที่กระดาษเพียงแผ่นเดียว ที่วาดโดยเจ้าอาณานิคมจากยุโรป ถึงมีอำนาจเหนือความจริงทางภูมิศาสตร์ และการไหลของน้ำตามธรรมชาติ ในซีรีส์วิเคราะห์เจาะลึก 5 ตอนนี้ เราจะข้ามพ้นกระแสชาตินิยมที่ร้อนแรง เพื่อย้อนกลับไปดูหลักฐานทางประวัติศาสตร์อย่างใจเย็น เราจะสำรวจตั้งแต่การปักปันเขตแดนในยุคอาณานิคมฝรั่งเศส การต่อสู้ทางกฎหมายที่เข้มข้นที่สุดในศตวรรษที่ 20 ไปจนถึงคืนที่กระสุนนัดแรกถูกลั่นออกมาในปี 2551 เตรียมตัวให้พร้อม เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของปราสาทหิน แต่มันคือบทเรียนราคาแพง เกี่ยวกับอำนาจอธิปไตย ศักดิ์ศรี และความเปราะบางของสันติภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ก่อนที่เราจะจมดิ่งลงไปในความซับซ้อนของเส้นเขตแดน และตัวบทกฎหมายที่ชวนปวดหัว เราต้องย้อนกลับไปถามคำถามที่พื้นฐานที่สุดเสียก่อนว่าทำไมต้องเป็นที่นี่ ทำไมขุนเขาที่ห่างไกลและทุรกันดารแห่งนี้ ถึงได้กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สองประเทศยอมแลกทุกอย่างเพื่อครอบครอง ปราสาทพระวิหารหรือในชื่อดั้งเดิมคือศรีสิขรีสวน ซึ่งแปลว่า ผู้เป็นใหญ่แห่งภูเขาอันเป็นมงคล ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพียงเพื่อเป็นเทวสถานธรรมดา แต่มันคือการประกาศศักดาของอาณาจักรขอมโบราณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอุษาคเนย์ ลองจินตนาการถึงศตวรรษที่ 11 ในยุคที่ยุโรปยังอยู่ในยุคมืด แต่บนยอดเขาแห่งนี้กลับมีการระดมช่างฝีมือดีที่สุด และหินทรายหลายล้านตัน เพื่อสร้างวิมานบนดิน ถวายแด่พระศิวะ ความน่ามหัศจรรย์ของปราสาทแห่งนี้อยู่ที่ตำแหน่งที่ตั้งครับ หากคุณลองกางแผนที่ดู คุณจะพบว่าเทือกเขาพนมดงรักที่ทอดยาวกว่า 300 กิโลเมตรนั้น เปรียบเสมือนกำแพงหินยักษ์ที่กั้นกลางระหว่างที่ราบสูงโคราชของไทย กับที่ราบต่ำของกัมพูชา แต่องค์ปราสาทกลับเลือกตั้งอยู่บนจุดที่อันตรายและสง่างามที่สุด นั่นคือบนขอบหน้าผาเปยตาดี ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของแผ่นดินไทย และเป็นจุดเริ่มต้นของเหวลึกที่ดิ่งลงสู่กัมพูชาเกือบ 500 เมตร ในสายตาของนักประวัติศาสตร์ ปราสาทพระวิหารมีโครงสร้างแบบแกนยาว ซึ่งต่างจากนครวัดที่เป็นแบบวงกลมล้อมรอบ แกนของปราสาททอดยาวไปตามแนวเหนือใต้กว่า 800 เมตร ทางเดินศิลาที่ปูไว้อย่างวิจิตรค่อยๆ ลาดสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จากฝั่งไทย ราวกับว่าผู้ที่เข้ามาสักการะกำลังค่อยๆ ก้าวขึ้นสู่สวรรค์ทีละขั้น จนกระทั่งถึงอาคารหลังสุดท้ายที่ตั้งอยู่ชิดติดขอบหน้าผาพอดี นี่คือความย้อนแย้งที่ธรรมชาติประทานมา และเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมทางการเมือง ตามหลักภูมิศาสตร์ทางกายภาพ ปราสาทแห่งนี้เปรียบเสมือนส่วนต่อขยายของดินแดนไทยที่ลาดเอียงขึ้นมา แต่ตามหลักการมองเห็น ปราสาทแห่งนี้คือมงกุฎที่สวมอยู่บนยอดหน้าผาที่มองเห็นได้เด่นชัดที่สุดจากฝั่งกัมพูชา สำหรับชาวกัมพูชา ปราสาทคือส่วนหนึ่งของภูเขาที่ปกป้องแผ่นดินแม่ แต่สำหรับชาวไทย ปราสาทคือปลายทางของแผ่นดินที่บรรพบุรุษดูแลมานานนับร้อยปี เมื่อยุคสมัยของจักรวรรดิขอมล่มสลาย ปราสาทแห่งนี้ถูกปล่อยให้ทิ้งร้างกลางสายหมอกและพงไพรนานนับศตวรรษ ชาวบ้านในท้องถิ่นทั้งไทยและเขมรในแถบนั้นต่างอยู่ร่วมกันอย่างปกติสุข พวกเขาเดินขึ้นลงเขาเพื่อเก็บของป่า สถาปนาความเชื่อทางจิตวิญญาณร่วมกัน โดยไม่มีใครเคยตั้งคำถามว่าที่นี่เป็นของใคร จนกระทั่งเงาของลัทธิจักรวรรดินิยมตะวันตกคืบคลานเข้ามา พร้อมกับแนวคิดเรื่องรัฐชาติและเส้นเขตแดนที่ตายตัว วินาทีที่ปากกาของนักทำแผนที่ชาวฝรั่งเศสจรดลงบนแผ่นกระดาษในปีพ.ศ. 2447 ความเงียบสงบบนยอดเขาก็สิ้นสุดลงทันที
เส้นสีแดงที่ลากอ้อมผ่านปราสาทพระวิหารกำลังจะเปลี่ยนพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ให้กลายเป็นระเบิดเวลาที่รอวันทำงานในอีกหนึ่งศตวรรษต่อมา
เรากำลังเปิดประตูกล่องแพนดอร่าที่ถูกปิดตายมานานกว่าศตวรรษครับ ท่านผู้ชมต้องเข้าใจบริบทในขณะนั้นก่อนว่า โลกในปีพศ 2447 คศ 1904 ไม่ใช่โลกที่สิทธิและเสรีภาพของประเทศขนาดเล็กจะถูกเคารพเสมอไป แต่มันคือยุคที่ ปืนใหญ่และความเชี่ยวชาญทางเทคนิค คือเครื่องมือในการตัดสินชะตากรรมของแผ่นดิน จุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมนี้อยู่ที่สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส ฉบับวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พศ 2447 ในมาตราที่ 1 ระบุไว้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งราวกับเป็นกฎเหล็กว่า เส้นเขตแดนบนเทือกเขาพนมดงรัก ให้ยึดตามแนวสันปันน้ำตามธรรมชาติเป็นเกณฑ์ ในทางนิติศาสตร์ระหว่างประเทศ นี่คือการวางรากฐานที่ดูเหมือนจะยุติธรรมที่สุด เพราะสันปันน้ำหรือ watershed line คือพรมแดนที่ไม่มีวันโกหก หากฝนตกลงมาแล้ว น้ำไหลไปทางทิศเหนือสู่ที่ราบสูงของสยาม
มาตราที่ 1 กฎเหล็ก
พื้นที่นั้นก็ต้องเป็นของสยาม แต่หากน้ำหลากลงทิศใต้สู่แผ่นดินกัมพูชา มันก็ต้องเป็นของกัมพูชา แต่ทว่าเมื่อถึงขั้นตอนการปฏิบัติจริง ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ความเหลื่อมล้ำทางเทคโนโลยีก็เกิดขึ้น สยามในยุคนั้นยังไม่มีบุคลากรที่เชี่ยวชาญการทำแผนที่ตามระบบสากลของตะวันตก เราไม่มีเครื่องมือรังวัดที่แม่นยำพอที่จะไปสู้กับมหาอำนาจอย่างฝรั่งเศสได้
แต่หากน้ำหลากลงทิศใต้สู่แผ่นดินกัมพูชา
ดังนั้น รัฐบาลสยาม
มันก็ต้องเป็นของกัมพูชา
จึงขอความร่วมมือให้เจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสเป็นผู้ดำเนินการรังวัดและจัดทำระวางแผนที่ให้ทั้งหมด คณะกรรมการฝ่ายฝรั่งเศสจึงส่งร้อยเอกดังเซีย Captain Dangerous และทีมสำรวจชาวฝรั่งเศส เข้าไปบุกเบิกบนเทือกเขาพนมดงรัก ที่เต็มไปด้วยอาถรรพ์และอันตราย ลองจินตนาการดูนะครับ
It's quite simple, really. This dial adjusts the vertical angle,
ใน พื้นที่ที่ทุร กันดารที่สุด
while this one locks the azimuth.
นายทหารฝรั่งเศสกลุ่มนี้เดินเท้าท่ามกลางป่าดิบชื้น พวกเขาต้องเผชิญกับไข้ป่าและสภาพภูมิอากาศที่เลวร้าย แต่ในขณะที่มือหนึ่งถือเข็มทิศ อีกมือหนึ่งของพวกเขาอาจกำลังถือ วาระซ่อนเร้นบางอย่างหรือไม่ เพราะเมื่อแผนที่ฉบับนี้ถูกนำไปพิมพ์ที่ปารีสในปีพศ 2450 และส่งกลับมายังกรุงเทพในปีพศ
2451 ผลลัพธ์ที่ปรากฏคือ เส้นเขตแดนสีแดงไม่ได้ถูกลากไปตามสันปันน้ำจริงที่มองเห็นด้วยตาเปล่า แต่นักทำแผนที่ชาวฝรั่งเศสกลับใช้วิธี ตลบหลัง ด้วยการลากเส้นให้เบี่ยงเบนออกไปทางทิศเหนือ ลากอ้อมตัวปราสาทพระวิหารไปอย่างผิดธรรมชาติ เพื่อดึงเอาโบราณสถานอันประล่ำประค่าแห่งนี้ ให้ตกไปอยู่ในเขตอารักขาของฝรั่งเศสอย่างหน้าตาเฉย ความเจ็บช้ำที่ลึกที่สุดสำหรับคนไทย ไม่ได้อยู่ที่การกระทำของฝรั่งเศสเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความนิ่งเฉยของเราเองด้วยครับ เมื่อแผนที่ฉบับนี้ถูกส่งมาถึงสยาม รัฐบาลในสมัยนั้นกลับไม่ได้ส่งผู้เชี่ยวชาญไปตรวจสอบซ้ำ cross check ว่าเส้นในกระดาษตรงกับสันเขาจริงหรือไม่ เรายอมรับ
This thick black line, the official border,
แผนที่ชุดระวังดงรัก มาเก็บไว้ใน
veers sharply north right here, moving away from the natural mountain ridge.
หอจดหมายเหตุ แจกจ่าย ให้ข้าราชการหัว เมืองใช้สอย และแม้กระทั่งกองทัพไทยเอง ก็นำแผนที่นี้ไปจัดทำสำเนาใช้งานเป็นเวลาหลายสิบปี โดยไม่มีใครสงสัย นี่คือสิ่งที่กฎหมายระหว่างประเทศเรียกว่า acquiescence หรือการยอมรับโดยการเพิกเฉย ซึ่งเปรียบเสมือนการเซ็นเช็คเปล่าส่งให้ศัตรูในอนาคต ที่น่าแปลกประหลาดคือ ในปีพศ 2472 เมื่อสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ เสด็จเยือนปราสาทพระวิหารในฐานะประธานสมาคมวรรณคดี ทรงพบว่าเจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสได้จัดงานต้อนรับ และมีการชักธงชาติฝรั่งเศสขึ้นเหนือปราสาทอย่างโจ่งแจ้ง แม้พระองค์จะทรงเป็นปราชญ์ผู้รอบรู้ แต่ในฐานะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศขณะนั้น ไทยก็ยังคงไม่ได้ประท้วงเรื่องนี้อย่างเป็นทางการ
รับทราบครับ
การกระทำนี้ถูกศาลโลกนำมาตีความในภายหลังว่า เป็นหลักฐานมัดตัวว่า สยามรับทราบแล้วว่า ฝรั่งเศสอ้างสิทธิเหนือพื้นที่นี้ แต่สยามกลับนิ่งเฉย ความผิดพลาดเล็กๆ ในวันนั้นที่เหมือนผงเข้าตา กลับกลายเป็นแผลเน่าเฟะที่ลุกลามใหญ่โต เมื่อกัมพูชาได้รับเอกราช พวกเขาไม่ได้ใช้หัวใจอ้างสิทธิ แต่เขาใช้ความบกพร่องของไทยมาเป็นอาวุธ เส้นสีแดงบนแผนที่เพียงเส้นเดียว จึงมีอำนาจเหนือความถูกต้องทางภูมิศาสตร์นับล้านปี และกลายเป็นระเบิดเวลาที่รอวันล้างแค้นในอีก5 ทศวรรษต่อมา
โลกหลังปีคศ 1945 คือโลกที่เต็มไปด้วยความผันผวนและกลิ่นอายของการเปลี่ยนแปลง เมื่อมหาอำนาจเก่าอย่างฝรั่งเศส ต้องพ่ายแพ้อย่างยับเยินในสมรภูมิเดียนเบียนฟู และเริ่มถอนตัวออกจากอินโดจีน ระเบิดเวลาที่พวกเขาฝังไว้ในแผนที่ ก็เริ่มนับถอยหลัง กัมพูชาประกาศเอกราชอย่างเป็นทางการในปีพศ
2496 และนั่นคือวินาทีที่ ความขัดแย้งส่วนตัว ระหว่างนักล่าอาณานิคม ได้กลายเป็นความขัดแย้งระดับชาติ ระหว่างเพื่อนบ้านอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผู้นำของทั้งสองประเทศในขณะนั้น เปรียบเสมือนภาพตัวแทนของความภาคภูมิใจที่ต่างกันอย่างสุดขั้ว ฝั่งกัมพูชามีเจ้านโรดมสีหนุ เจ้าชายหนุ่มผู้ชาญฉลาด ทรงเป็นนักการทูตที่เก่งกาจและเป็นนักชาตินิยมผู้ยิ่งใหญ่ สำหรับพระองค์ ปราสาทพระวิหารไม่ใช่แค่โบราณสถาน แต่มันคือเครื่องมือสำคัญในการสร้างอัตลักษณ์ใหม่ให้กับชาวกัมพูชาที่เพิ่งหลุดพ้นจากแอกของฝรั่งเศส พระองค์ทรงประกาศต่อชาวโลกเสมอว่า แผนที่ฉบับปี 1907 คือมรดกที่ถูกต้องตามกฎหมาย และใครก็ตามที่ก้าวล้ำเส้นนั้น คือผู้รุกรานอธิปไตยของเขมร ในขณะเดียวกัน ฝั่งประเทศไทย เราเข้าสู่ยุคของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ผู้นำที่เข้มแข็งและเด็ดขาด ผู้ชูสโลแกนเรื่องความเป็นปึกแผ่นของชาติเหนือสิ่งอื่นใด เมื่อรัฐบาลไทยเริ่มตระหนักว่า กัมพูชากำลังใช้แผนที่เจ้าปัญหามาอ้างสิทธิ์เหนือปราสาทที่บรรพบุรุษไทยดูแลมานาน ความขัดแย้งจึงไม่ได้อยู่แค่ในหน้ากระดาษอีกต่อไป ในปีพ.ศ. 2497 ไทยตัดสินใจส่งกำลังตำรวจตระเวนชายแดนขึ้นไปประจำการบนปราสาท และชักธงไตรรงค์ขึ้นสู่ยอดเสาบนหน้าผาเปตดี เพื่อประกาศให้โลกเห็นว่าที่นี่คือแผ่นดินไทยตามหลักสันปันน้ำที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้ทรงตกลงไว้ บรรยากาศที่ชายแดนศรีสะเกษในตอนนั้นเต็มไปด้วยความตึงเครียด ชาวบ้านที่เคยเดินข้ามฝั่งไปมาหาสู่กัน เริ่มมองหน้ากันไม่ติด เสียงวิทยุกระจายเสียงจากทั้งสองฝั่งสาดวาทกรรมชาตินิยมใส่กันอย่างไม่ลดละ เจ้านโรดมสีหนุถึงกับทรงนำขบวนประท้วงด้วยพระองค์เองในพนมเปญ และในที่สุดเมื่อการเจรจาระดับทวิภาคีถึงทางตัน กัมพูชาก็เลือกใช้กลยุทธ์โลกหลอมไทย ด้วยการยื่นฟ้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ณ กรุงเฮก ในวันที่ 6 ตุลาคม พ.ศ. 2502 นี่คือเดิมพันที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์การทูตของไทย เพราะเราไม่ได้กำลังสู้เพื่อหินทรายไม่กี่ก้อน แต่เรากำลังสู้เพื่อพิสูจน์ว่าความจริงทางภูมิศาสตร์จะมีค่ามากกว่าความบิดเบือนทางแผนที่หรือไม่ ทีมทนายความที่เก่งที่สุดของไทยถูกระดมพลเพื่อทำสงครามกฎหมายที่กินเวลานานถึง 3 ปี แต่ผลลัพธ์ในบั้นปลายจะกลายเป็นฝันร้ายที่ตามหลอนคนไทยไปอีกนานเท่านาน ในตอนหน้าเราจะข้ามทวีปไปที่กรุงเฮกเพื่อเปิดแฟ้มคดีประวัติศาสตร์ พบกับการชิงไหวชิงพริบในชั้นศาลและคำตัดสินที่ทำให้โลกต้องตะลึง เมื่อหลักกฎหมายปิดปากถูกนำมาใช้ทำลายความชอบธรรมของสยาม ติดตามได้ในตอนที่ 2 คำพิพากษาและน้ำตาที่เปตดี สำหรับตอนนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ